สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเกรียนนะครับ โดยวันนี้ผมใช้นิวเคลียร์นะครับ <laughs> สำหรับคลิปก่อนหน้านี้ถือว่ามันมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเล่นด่านนี้กัน ด่านเมื่อกี้ตายไวไปหน่อย ด่านนี้ขอหลบหลบบ้างแล้วกัน ใช้ปืนเดิมนะครับ ไปเลย ซัดไปเลยแล้วกัน <laughs> ได้ด้วย <laughs> เอ้ย เดี๋ยวดิ โอ้ย สำหรับเสียงปืนนี่ไม่ค่อยจะได้ยินนะครับ ได้ยินเสียงนิวเคลียร์ ยังไม่เห็นตัวผมก็ซัดไปแล้วอะ <laughs> โอ้ย แม่งมีสวน มีสวน โอ้ย ลืมตั้งปรับเป็นเกิด3วิเลยอะ ลืม โทษทีเกิดช้าไปหน่อย เรามีแต่ระเบิดนี่มา ปืนเราไม่ต้องใช้หรอก ใช้ช็อคต่อเลย <laughs> ไม่กระตุกจังวะ เอ้ย มาได้ไง โอ้โห ไม่ได้ซัดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย แม่งมีบอมหมูด้วยอะ ผมลืม โอ้โห ถือว่าเกรียนใช้ได้นะครับ อ๋อย โดนบอมหมู ซัดไปเลย โอ้ย อ้าว โดนด้วยเว้ย เฮ้ย กระตุกจังวะ โอ้ย บอมหมู ไปเลย นิวเคลียร์ <laughs> 3ตัวครับ เฮ้ย ชึบ ชึบ เอื้อ นิวเคลียร์ ฝั่งขวา ฝั่งขวา ซัดไปเลย ตูม โอ้ย มี ฝั่งเราก็มีเว้ย ชึบ เอื้อ นิวเคลียร์ ซัดไปเลยตรงกลาง วงแตกแน่ หลบแล้ว หลบแล้ว นี่ เอ้ย ช็อกไม่ออกอะ ซัดไปตรงกลาง ตูม 2 เฮ้ย ไอ้นิวเคลียร์ ไอ้นิวเคลียร์ บอมหมู บอมหมู วะ ชึบ เดี๋ยวสิ ยังได้ ยังได้ บอมหมูนี่รัศมีคล้ายๆนิวเคลียร์ โอ้ย ไม่ตายเว้ย โอ้ย เชาะ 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 โอ้ย แม่งมันแม่นกว่าวะ ไปตรงกลางวงดีกว่า วงแตกแน่เพื่อน ตูม ไม่เห็นตัวก็ซัดได้นะ ด่านนี้มันเจอกันง่ายๆนะ โอ้โห เพียบเลยในเกิด ช็อกไม่ออก เดี๋ยวดูก่อน เรามีระเบิดอะไรบ้างวะ โอ้โห ระเบิดเยอะมากนะครับ ไป โอ้ย ไม่ออกวะ ซัดไปใหม่ ซัดไปใหม่ ซัดไปกลางวงเลย ชู โอ้ ไม่ได้เลย เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้รอบซัดไม่ออกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยอะไรวะไม่ได้ซัดเลย เอ้ยขอซัดก่อน เออ ละห่ำจริงๆครับห้องนี้ไปเปลี่ยนทางมั้ง ซัดไปเลยไม่เห็นตัวก็ซัดแล้วครับตูม ผมก็น่าจะตายแหละรอบนี้ ตูมนี่ไงขอตายขอ ปลา <laughs> ช็อกก็ไปก่อน ตูม ไม่เห็นตัวก็ ตัดไปตูมตูม เฮ้ยนิวเคลียร์เดี๋ยวเฮ้ย ฝั่งซ้ายเยอะฝั่งซ้ายเยอะ ไปซัดไป ตูม ตายตายตาย เฮ้ยตรงกลางซัดตรงกลางวงแตกแน่แน่ โอ้ย โอ้ยกลางวงเลยอย่างนี้โอ้ยไม่ตายไม่ตาย เฮ้ย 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 ยังตายยังตาย ตัดไป ตูม ซัดไป ตูม ไม่เห็นตัวก็ตายครับ เกิดมาเอ้ยบะมู โอ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางตูม <laughs> ชึบไม่โดนช่างแม่ง มาตรงนี้ดีว่าเฮ้ยโอ้ยนิวเคลียร์ เฮ้ยทีมเราจะแพ้แล้วอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ซัดไปไหม ไปเลยนิวเคลียร์โอ้ โคตรคุ้มอะเอ้ยซัดไปไหมซัดไปไหมไปเลยตูม ไปไหมไปไหม ซัดไปเลย ตูม แม่งเหมือนได้แน่นอนอะซัดไปลูกหนึ่งเนี่ย เอ้ยเอ้ยอย่าหันมาอย่าหันมาอย่าหันอ้าวแพ้ อะไรวะมีตั้งนิวเคลียร์เอาดันแพ้ได้ไงเนี่ย โถ่ย
ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take.